เบญญาภา
เรียกทำไมคะ
วันนี้มีอะไรมาโชว์ครับ
เสื้อเสื้อ เอฟ ซี ของน้องเบนค่ะ
เป็นยังไงครับเสื้อ เอฟ ซี ครับ อ้าว เสื้อน้องเบนตั้งแต่ตัวยังเล็กอยู่ใช่ไหมครับ กี่ขวบเนี่ยสองขวบเปล่า
น่าจะสองขวบนั่นแหละ
สวยไหมลูก เอาหมุนเพื่อนๆดูสิลูก สวยจังเลยครับ อยากได้เสื้อน้องเบนทำไงครับ
ก็ไปให้คุณแม่ถ่ายรูปให้เลยแล้วก็เอามาติดที่เสื้อ
ชอบไหม
ชอบค่ะ
เอาโชว์สิครับ
นี่ไงมีฟันไหม
โชว์หน่อยสิครับ ใครทำให้ครับ
คุณแม่จ๋าเขาได้ติดทั้งปกเลย
ครับ เต้นสเต็ปหน่อยลูกเอาเต้นโชว์หน่อย
พัช
<laughs>